เปิดร้านยังไงให้สีสันสวยเป็นเอกลักษณ์แย่งซีนร้านอื่น ก็ต้องเปิดร้านแบบร้านกีโกชานี่แหละค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าสีดำกับสีเหลืองนี่เข้ากันอย่างลงตัวเลยนะคะ ทุกคนนี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นสียอดฮิตมากๆเลยนะคะ สีดำกับสีเหลือง นอกจากมันจะตัดกันแล้วเนี่ยนะคะ มันยังดูทันสมัยมากๆเลยค่ะ เป็นสี dark dark นะคะวัยรุ่นชอบค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหน้าร้านของร้านกิโกชาค่ะ ทุกคนตัวร้านนะคะ หน้ากว้าง 4 เมตร ลึกลงไป 3 เมตรนะคะ มีกระจกบานเลื่อนแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีด้านนู้นแล้วก็ด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ตัวฝั่งกระจกบานเลื่อนนะคะ มีบาร์ไม้รองรับไว้ด้านหน้าแบบนี้ด้วย ตัวบาร์ไม้ไม่เอาสีไม้นะคะ เอาสีเหลืองค่ะทุกคนสวยมากๆค่ะมองยังไงก็โดดเด่นแอดเองยังชอบเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวกระจกบานเลื่อนเป็นกระจกบานเลื่อนอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนขอบกระจกก็เป็นอลูมิเนียมสีดำแบบนี้เลย สวยเข้ากันมากๆเลยค่ะเรื่องของโครงสร้างนะคะ
ใน
ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เราทำจากเหล็กกัลวาไนซ์อย่างดีเลยนะคะ แข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานค่ะ ด้านในนะคะ มีระบบไฟเดินท่อร้อยสายนะคะ ตีฝ้ากุผนังลูกค้าสามารถติดแอร์ได้เลยนะคะ ทุกคนและยังมีดวงไฟฝั่งฝ้าสี warm light แบบนี้ด้วยค่ะ มีชั้นวางของสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคนและบาร์ไม้แบบนี้เลยค่ะ ตัวบาร์นะคะ เราพ่นเคลือบให้ลูกค้าอย่างดีกันน้ำกันรอยขีดข่วนแน่นอนค่ะมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ
ดู
ถ้าใครอดใจไม่ไหวนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ อยากมีหน้าร้านสวยเด่นปังต้อง SK ค่ะ ท่องเอาไว้นะคะ ทุกคนติดต่อสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะพิกัดขนาดนี้แล้วต้องรีบไปตามกันแล้วล่ะค่ะทุกคนจะได้เฮงจะได้ปังไปพร้อม
บอก
ๆ กันนะคะ และก็อย่าลืมฝากไปอุดหนุนร้านกิโกชาด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย